เราไปดามหัวคนเฒ่ากันแล้วนะครับ คนเฒ่าที่ คนตุกนะครับเขาเขาเดาเขาไปจะไปพอกับเนาะว่าเปิ้นตุกจะได้เนาะ ที่ผมตือเนี่ยกับกู้ปีนะครับ มาดามหัวกู้ปีช่วยเหลือเปิ้นกู้ปีนะครับ วันนี้ ปีใหม่ประเพณีกีวอนะครับผมก็เลย เนื่องในโอกาสเนาะ ผมก็เลย เซาะผ้าเนาะเสื้อผ้ากะอย่างกะไปให้เปิ้นบริจาคกู้ปีนะครับ ให้เปิ้น ถ้าเปิ้นมาใครมีนะครับเดี๋ยวเราไปพอบ้านเปิ้นกันเลยนะครับเนาะ เดี๋ยวเราจะไปพอบ้านเปิ้นเลยนะครับ
ไป ไปกันเร็ว
ตานกับบะหมี่นะครับบ้านเปิ้ลนะครับ เป็นตูบนะครับเป็นตูบ
ทางไหนเห็นป่ะ
นี่ครับ ตูบเล็กๆเดียวครับบ้านเปิ้ลครับ
ระวังไก่จิกเลย
มีไก่ ธรรมชาตินะครับ อุ้ยเปิ้ลอยู่ก็ อ่า อุ้ยเปิ้ลมีบ้านอยู่นะครับ
มีบ้านอยู่
ครับอุ้ยเปิ้ลครับ เดี๋ยวเขาขึ้นไปพอบ้านกันเลยครับ โอ้มีไก่ด้วย นี่อุ้ยเปิ้ล พอที่นอนเปิ้ลนะครับ นี่ครับพ่ออันอย่างผมดูจ้วยเปิ้ลนะครับ นี่
ไปได้
ตากไฟเปิ้ล เอามาพอกันเนาะเพื่อใครคุณใหญ่กิน เปียมาเลยใจอ่ะโซ่ นี่ คนเท่าเนาะ หินกับหมอหมีเนาะเปิ้ลอะ มาสุดใจอ่ะโซ่ มาสุดใจเลย อาเป็ดเลยเว้ย เออ นี่ครับ กับข้าวก็มีมีนะครับกี่วอเนาะกับข้าวก็มาได้มี อย่างเรา
สงสารมามีข้าวกินข้าวก็มามีอาหาร โอ้ปอ
นี่เพื่อเลี้ยงหมา เลี้ยงไก่เลี้ยงหมา จะฝากบ้านน้อยๆนะครับ บ้านเปิ้ล
สงสารเนาะปอเนาะ
Yi man da thon ne cứ vừa ya ko cứ lo. Giờ tí tí họ tin ko đạp ra. Kaki. Kaki. Kale ne kale la cho tia
啊，没有，我搞这个啊，没这边。
Ờ, mư mư mẹ, chỉ là cái khó tia ko ka pa bu ư mẹ.
哎呀，把那。
Ui má hư dù. Để mia nga nga, để mia sủ sủ, mọ mọ, đi đi nga nga. Ừ. Ao rồi. Ao rồi.
哎，俺们家啥？
ทุกคนเนี่ย
อันนี้แต่นี่เรามาละที่บุละที่ชื่อบุเลยผาเลยแกละเนี่ยอ่าก็จะจ้าก็จ้าโทขอพอจอกก็ขอบุขอเปลี่ยนหล่ออย่างก็ก็หล่อบุหูเลยก็ก็ให้แหละก็ก็สกาซาอ่ามือมือแม่จอกโทเลยมือมือมือแม่บุหูเลยก็ก็ไปกะก็กะเชชาเลยก็ซาก็ซาเลย นี่มือจ้าว่าจ้าก็กะที่นี่มือก็ก็ชิงจ้าเลยมาเปิดก็ขอมือก็ก็จ้ามาเปิดจ้าตาดตาตาก็ตากูเลยหาเลยแกปีอ่ามุนอาปาชาจ้าก็จะปีนะปีนะยากาเสียป้าอย่างนี้ก็เอามาจ้าเลยมาก็ก็ก็เอเปเกเคเกก็ใส่มือหูเลยแกเล่าแม่
มาเดี๋ยว
ตาบุชิก็เลยก็แค่ก็ชี้ก็นี่ก็เรื่องเลยอาปาชาจ้าก็กะจีกะปะ กูเลยพาแล้วแกละเสียพ่ออย่างนี้มือจ้าว่าจ้าก็หาเลยอาปาชาจ้าก็กูเลยพาแล้วแก
จะแม่ที่ก็ดีๆสอบ
แค่ดูคือเซแหละไป
เนี่ยเราหมูจ้า ไอ้จ่าจงจับพี่แบบที่ก็ดีหรอสอบนะ เอาหมูมาเลยเนี่ย
หนูก็เอาพี่มาลุยอยู่ก็แล้ว
ลูกก่อนไหม
ไปเลย
นี่หมอนั่งเพื่อ
那就是会，不觉。
โอ้ยเปิดให้
เอาเอาพ่อแมวนะ พ่อแมวอ่ะ
ลบลบคืออะไรเนี่ย
เสื้อสเต็ป
ว่าแต่ละ
คือโอ้ยเสียแล้วแหละคือคือฝาละเลยดิ
เยอะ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 
คือฝาละ
โอ้ อย่างนี้ไม่นี่นาฬิตายาสตินาฬิกาอย่างนี้เราไม่มาก็ยาสยาบุยาสยาเนี่ยยาก็ลองแอกกัน แอกก็ลอง
เราเข้ามาสิ
<laughs>